สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเกในการเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่สามนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะขึ้นเนื้อหาใหม่ที่เกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาเดิมค่ะ จากการเรียนในชั่วโมงแรกเริ่มเลยนะคะ คุณครูได้อธิบายให้นักเรียนฟังไว้ว่า สุภาษิตที่ประพันธ์โดยรัชกาลที่ห้านั้นนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดอยู่สามเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือโคลงสุภาษิตโสรสไตรยางนะคะ เรื่องที่สองก็คือโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ แล้วก็เรื่องที่สามโคลงสุภาษิตอิศปปกรณัมนะคะ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของโคลงสุภาษิตอิศปปกรณัมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องศึกษาชื่อเรื่องเสียก่อนว่าเรื่องที่เรากำลังจะเรียนนั้นนะคะ หมายความว่าอย่างไรนะคะ ถอดความตามชื่อเรื่องโคลงสุภาษิตอิศปปกรณัมนะคะ โคลงสุภาษิตก็หมายถึงโคลงสี่สุภาพนะคะ ส่วนอิสบหรือ หรือเราอ่านออกเสียงว่าอิสปะนะคะ อิสบเนี่ยหมายถึงอีสปหรือว่าเป็นชื่อของนักเล่าเรื่องหรือนักเล่านิทาน ส่วนคำว่าปกรณัมนะคะ หมายถึงคัมภีร์หนังสือหรือว่าเรื่อง นำทั้งสามคำเนี่ยค่ะ มารวมกันก็จะได้ความหมายว่าโคลงสี่สุภาพ นะคะ ที่แต่งด้วยสุภาษิต ที่มีเรื่องราวแต่งเหมือนกับนิทานอีสป แปลอีกหนึ่งชั้นก็คือโคลงสุภาษิตที่แต่งเหมือนนิทานอีสปค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์เนี่ยทรงแปลนิทานอีสป นะคะ จากนั้นก็ประพันธ์เป็นโคลงสุภาพประกอบกับนิทานรวมรวมกับร่วมกับกวีสามท่านนะคะ ได้แก่พญาศรีสุนทรโวหารนะคะ ไม่ใช่สุนทรภู่นะคะนักเรียนพญาศรีสุนทรโวหารเนี่ยค่ะ ชื่อจริงก็คือ เอ่อคุณน้อยอาจารยางกูลนะคะ คนที่สองพญาราชสัมภารากรพญาราช สัมภารากรนะคะ แล้วก็คนที่สามก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากรนะคะ ทั้งสามพระองค์นะคะ ร่วมทั้งสามคนเนี้ยร่วมกับรัชกาลที่ห้าก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยแปลนิทานอีสปจำนวน ยี่สิบสี่ เรื่องนะคะ โคลงสุภาษิตอิศปปกรณัมเนี่ยมีรูปแบบเป็นร้อยแก้ว ประเภทนิทานนะคะ แล้วก็มีโคลงสุภาพปิดเรื่อง เรื่องละหนึ่งบท หมายความว่านิทานหนึ่งเรื่องก็จะแต่งโคลง ตอนจบนะคะที่เล่าหรือสรุปความนิทานเรื่องนั้นไว้หนึ่งบทค่ะ ที่มาของเรื่องนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ทรงโปรดที่จะอ่านนิทานเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะนิทานที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อพระองค์เนี่ย อ่านแล้วก็จะแปลมาเป็นบทความภาษาไทยนะคะ นิยมอ่านหรือว่าชื่นชอบในการอ่านนิทานอีสปเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าได้ทั้งข้อคิดแล้วก็สติเตือนใจนะคะ ส่วนนิทานอีสปมีที่มาจากชื่อผู้เล่านะคะ เอ่อกล่าวในประวัตินะคะว่าอีสปเนี่ยเป็นทาสนะคะชาวกรีกที่มีร่างกายเนี่ยพิการนะคะ แต่เขามีความสามารถในการเล่าเรื่องเล่านิทาน เป็นอย่างมากเลยเขามีความสามารถในการเล่าเรื่องเล่านิทานนะคะ เขาค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วก็ เขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงของทศวรรษที่หกนะคะ ชอบเล่านิทาน ให้ข้อคิดคติเตือนใจนะคะ ให้กับนายตัวเองนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เลวร้าย ให้กลับมาดีได้ด้วยการเล่านิทานที่แฝงด้วยข้อคิดของเขานะคะ คุณครูปรากฏรูปปั้นนะคะของอีสปไว้ให้นักเรียนเห็นแล้วนะคะ ก็รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างที่นักเรียนเห็นในสไลด์เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาดูเรื่องย่อนะคะ นิทานอีสปที่นักเรียนจะได้เรียนในเนื้อหานะคะ ประกอบด้วยเรื่องของราชสีห์กับหนูนะคะ ราชสีห์ตัวหนึ่งเนี่ยนอนหลับอยู่แล้วก็มีหนูวิ่งขึ้นไปบนหน้านะคะทำให้ราชสีห์เนี่ยตกใจตื่นแล้วก็ตั้งใจที่ว่าจะฆ่าหนูตัวนี้เสียนะคะ แต่ว่าหนูตัวนี้อ้อนวอนนะคะ ขอชีวิตราชสีห์จึงปล่อยหนูไปนะคะ ต่อมาราชสีห์เนี่ยเกิดติดบ่วงนะคะ หรือว่าติดเชือกนายพรานเนี่ย หนูก็เข้ามาช่วยราชสีห์จนรอดพ้นได้นะคะ ส่วน เรื่องที่สามนะคะ สุนัขป่ากับลูกแกะค่ะ สุนัขป่าเนี่ยอยากกินลูกแกะจึงให้เหตุผลกล่าวโทษลูกแกะต่างๆนานา แต่ลูกแกะไม่มีความผิดจริง สุนัขป่าไม่รู้จะทำอย่างไรจึงจับลูกแกะกินทันทีค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ กระต่ายกับเต่าค่ะ กระต่ายหัวเราะเยาะเต่าว่าเดินช้าขาสั้นค่ะ เต่าจึงท้ากระต่ายวิ่งแข่ง กระต่ายคิดว่าเร็วนะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยวิ่งเร็วกว่าเต่าก็เลยหยุดพักนอนระหว่างทาง แต่เต่าเดินไม่หยุดจนในที่สุดเต่าก็ถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายนะคะ ทั้งหมดเป็นเรื่องเล่าย่อๆของนิทานแต่ละเรื่องนะคะ ซึ่งนิทานทั้งหมดนี้นะคะ นักเรียนจะคุ้นเคยหรือว่าคุ้นชินกับการได้ยินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาดูในเรื่องของตัวบทเลยนะคะว่า ในหลวงรัชกาลที่ห้าหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านกับคณะเนี่ยประพันธ์โคลงสุภาษิตหรือว่าโคลงสี่สุภาพไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ โคลงสุภาษิตบทแรกนะคะ จะแต่งปิดท้ายนะคะ เรื่องราชสีห์กับหนูค่ะนักเรียน อย่าควรประมาทผู้ทุรพล ศพเคราะห์คราวขัดสนสุดรู้ เกลือกเขาศพร้ายดล ใช่เหตุมีแฮ มากพวกคงมีผู้ระลึกเขาคุณสนองนะคะ ถอดบทประพันธ์ก็คือว่าเราเนี่ยไม่ควรประมาทผู้ที่มีกำลังด้อยกว่าเรานะคะ ว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ เพราะคราวที่เราเนี่ยได้เจอประสบ ปัญหาต่างๆ หรือว่าเจอเคราะห์อะไรทั้งสิ้นเนี่ย เผื่อว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ สำหรับโคลงประกอบสุภาษิตเรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องบิดากับบุตรทั้งหลายค่ะ ใจความว่าเชื้อวงวายรักร้อยริษยากันเฮย ปรปักษ์เบียนบีทาง่ายแท้ ร่วมสู้ร่วมรักษาจิตร่วมรวมแฮ หมื่นอมิตรบ่มิแพ้เพราะพร้อมเพรียงผจญนะคะ ถอดความได้ว่าญาติพี่น้องเนี่ยที่ไม่รักใคร่ปองดองกันเนี่ยอิจฉาริษยากันเนี่ยถึงเวลามีศัตรูหรือว่า หมู่บุคคลที่มาคิดร้ายเนี่ยก็จะสามารถเบียดเบียนหรือว่าทำร้ายเราได้ง่ายนะคะ ประกอบกันทางตรงกันข้าม ถ้าเราเนี่ยรักกันสามัคคีกันนะคะ ต่อให้มีศัตรูเป็นหมื่นเป็นแสนคนเข้ามาที่จะทำร้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายพวกเราได้ค่ะ สำหรับโคลงสุภาษิตนะคะ ที่แต่งประกอบเรื่องที่สามก็คือสุนัขป่ากับลูกนะคะ เรื่องนี้นะคะใจความของโคลงมีอยู่ว่า ชาติกลักขละดุร้ายสันดาน คงจะหาสิ่งพลานโทษให้ จึงจะกล่าวคำหวานคำชอบก็ดี หาญหักเอาจนได้ดังขอเขาประสงค์นะคะ ถอดความได้ว่าผู้ที่มีนิสัยใจคอหยาบช้าดุร้ายนะคะ อย่างไรเสียเนี่ยเขาก็จะต้องหาเรื่อง หาเรื่องให้เรานะคะ สร้างเรื่องราวเดือดร้อนให้เราอยู่ดี ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะใช้คำพูดคำจาที่อ่อนหวานกับเขานะคะ แต่อย่างไรคนกลุ่มนี้นะคะ เขาก็จะ หาเรื่อง ใช้อำนาจวาสนาข่มเหงรังแกเราจนได้นะคะ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องกระต่ายกับเต่าใจความของโคลงมีอยู่ว่า เชื่อเร็วแรงเรี่ยวทั้งเชาชาญเชียวแฮ แม้นประมาทมละการก็ร้า โฉดช้าอุตสาหาร ห่อนหยุดยั้งเฮย ดังเต่ากระต่ายท้า แข่งช้าชนะเร็วนะคะ ถอดความได้ว่าผู้ที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีความรวดเร็วนะคะ เรี่ยวแรงดี แล้วก็ยังมีความสามารถความเฉลียวฉลาดนะคะ กล้าหาญ แต่หากเราเนี่ยประมาทนะคะ ละเลยไม่เอาใจใส่ในการทำงาน หรือว่าการที่เรากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นั้นนะคะ ก็จะทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยล้มเหลวได้ ส่วนอีกคนนึงอาจจะมองว่าเชื่องช้าหรือว่าโง่นะคะ ไม่มีความสามารถ ไม่มีความเฉลียวฉลาด หากเขาเนี่ยมีความมุมานะหรือว่าความพยายาม เขาก็สามารถที่จะทำการงานสิ่งนั้น หรือสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยให้สำเร็จลงได้ ดังกระต่ายกับเต่านะคะ ที่เต่าเนี่ยดูเชื่องช้า แต่ก็สามารถที่จะเอาชนะกระต่ายที่รวดเร็วได้ ก่อนที่เราจะจบการเรียนการสอนนะคะ ครูขอทบทวนเนื้อหาให้นักเรียนอีกหนึ่งครั้ง โคลงสุภาษิตอิศปปกรณัมเนี่ย หมายถึงโคลงสี่สุภาพที่แต่ง เนื้อหาเรื่องราวเหมือนกับนิทานสุภาษิตค่ะ โดยเรื่องที่นักเรียนเรียนเนี่ยมีทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ คือเรื่องราชสีห์กับหนู เรื่องของบิดากับบุตรทั้งหลายเรื่องสุนัขป่ากับลูกแกะนะคะ แล้วเรื่องสุดท้ายคือกระต่ายกับเต่าค่ะ ภาระงานในครั้งนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษาไทย หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกถึงหน้าที่หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบแปด นะคะ เป็นการถามตอบสั้นๆนะคะ แปลบทความสั้นๆ ซึ่งคุณครูเนี่ยได้ถอดความให้นักเรียนฟังไปแล้วนะคะ เมื่อต้นชั่วโมง หรือว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ภาระงานในครั้งนี้ขอให้นักเรียนดำเนินการทำให้เรียบร้อยนะคะ เปิดเรียนเจอกันมาเนี่ยคุณครูจะสอนเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ เป็นในลักษณะของการสรุปความสั้นๆ ทบทวนให้นักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เผื่อว่านักเรียนคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนไหน นักเรียนสามารถถามคุณครูได้หลังจากที่เราเปิดเรียนมาเจอกันนะคะ ในครั้งหน้านะคะ ชั่วโมงหน้าคุณครูจะสอนอีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่ได้สอนก็คือเรื่องของ โคลงสุภาษิตโสรสไตรยางนะคะ นักเรียนสามารถทำการบ้านโดยการไปอ่านเนื้อหาล่วงหน้าได้เลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ